ไม่มีใครเดินเล่นเลย ผมอยู่นี่ใช้ชีวิตแบบ บี เอ็น เค ตอนอยู่ตู้ปลามาก มาเดินเล่นแล้วไม่เดินแล้วก็คือไม่เนียน ไม่โกรธนะฮะแต่ไม่ลืมบอกไว้ก่อน งานเขาอุตส่าห์แจ้งว่าไม่ตามไม่ตาม กลายเป็นตามกันไปคือผมอะเอาจริงนะตัวผมรู้สึกดีใจมากแหละที่ตามมาให้กำลังใจแต่เราก็เป็นห่วงนึกภาพไหมอย่างวันนี้มาดูคอนเสิร์ตเนี่ยทุกคนคือฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วใช่ไหมฮะเผลอๆไปไขว้วัคซีนกับคนอื่นมาแล้วด้วยนึกภาพไหม
ไขว้เลยวะเนี่ย
นึกภาพไหม เพราะนั้นเนี่ยอันนี้มันมันโอเคไงแต่เมื่อวานเนี่ยไม่ได้นะเราก็เลยเป็นห่วงทุกคนว่าทำมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับแต่ขอบคุณมากๆทุกๆคนเลยนะไม่ว่า
ครับ
support ผมทางไหนก็ตามขอบคุณจริงๆครับรวมไปถึงวันนี้ด้วยขอบคุณมาก ตามก็มาตามอย่ามาบอกมาเดินเล่นแล้วพกเลนส์สี่สิบสองร้อยห้าสิบสองร้อยเลย กล้องหนักกว่าหลวงพ่อแช่มอีก ตกใจมากนึกว่าเดินขายทรงแบบพี่กล้องไหมพี่ พี่กล้องไหม
เออ
อ่ะอย่าเพิ่งสนุกเกินเพลงเพลงต่อไปจะร้องเพลงช้านะครับ เราจะร้องเพลงเศร้าแบบที่ในโชว์เราไม่เคยเศร้ามาก่อนเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงผมว่าถ้าใน เพลงทั้งหมดที่เราจะเล่นในวันนี้เพลงนี้น่าจะมีอายุมากที่สุด เก่าแก่ที่สุด หวังว่าทุกคนน่าจะยังพอจำได้ยังพอร้องไปด้วยกันกับผมได้นะครับ ถ้ายังมีห้วงเวลากับความรู้สึกแบบนั้นอยู่ ที่เคยอยู่กับเพลงนี้นะครับ อยากให้ร้องไปด้วยกันมากๆในรอบสุดท้ายนี้นะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเจ็บที่ยังรู้สึกครับ